เข้าสู่เบรกที่3นะครับของรายการคนเปิดกรรมนะครับโดยปกตินะครับเราจะมีการเปิดกรรมในช่วงนี้ด้วยนะคือช่วงธรรมะธรรมชาตินะครับแต่วันนี้นะครับต้องขอพักเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดกรรมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะมาพูดคุยสนทนาธรรมนะครับกับพระอาจารย์หม่อมด้วยกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาต
เจริญพร
กราบเรียนถามพระอาจารย์อีกหนึ่งครั้งครับว่าสำหรับการบวชในครั้งนี้เนี่ย มีสาเหตุอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ครับเจริญพรก็มีสาเหตุผมได้เคยพูดในรายการธรรมะวาไรตี้ไปแล้วว่า
ครับ
คือผมได้บวชวัดพิชัยญาติเนี่ย 2 ครั้งแล้ว
ครับ ครับ
ก็คิดว่าครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยที่ท่านอยู่ที่เนี่ย
ครับ
คือหลวงพ่อพิชาเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่นี่เลย
คือไม่เคยมาถึงที่
ไม่เคยบวชเคยไปถึงที่แต่ว่าเป็นฆราวาส
ครับผม
แต่ยังไม่เคยอยู่ในผ้าเหลือง
ครับผม
ก็ตั้งจิตไว้มาตลอดว่าอยากจะบวชที่วัดนี้แล้วอยากให้ท่านแนะนำแล้วก็อยากจะรับใช้ท่าน
ครับ
เท่าที่เราสามารถ จะทำได้
ครับ
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือท่านได้รับ พัดขาวคือพัดยศหรือสมณศักดิ์ครับเป็นพัดขาวซึ่งปีที่ท่านได้รับเนี่ย
ครับ เป็นพัดยศครับ
ได้รับแค่สององค์ในประเทศไทยจากในหลวงโดยตรงเป็นพัดสายวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ครับ
ทำไมถึงแบ่งเป็นสาย
ครับ
วิปัสสนากรรมฐานครับ
ก็อย่างพัดทั่วไปที่ท่านเห็นพระเถระนะครับชั้นผู้ใหญ่สมเด็จหรือรองสมเด็จเนี่ยจะเป็นพัดสีเป็นสีสันแต่อันนี้เป็นสีขาวทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับเคยเห็น อืม
เป็นสีขาวทั้งหมดเลยและท่านได้เคยเล่าให้ผมฟังว่ามอม ก่อนที่ท่านจะรับพัดเนี่ย ประมาณสัก2 เดือนน่ะท่านอยู่ๆท่านก็มาคุยผมมากราบท่านนะเป็นฆราวาสนะท่านก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ
มีเคยฝันเคยนิมิตท่านนิมิตว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยพาท่านไปนรก
ครับ อืม
ครับ พอลงไปถึงปุ๊บเนี่ย ก็ไฟมันร้อนร้อนมากเลย
ครับ
อันนี้ก็ญาติโยมก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับทีนี้อาจารย์ว่า
ครับ
<coughs> ไฟมันร้อนก็เห็นผู้คนเนี่ยเขาทรมานเหมือนขอทานหรืออะไรคานมาหาท่านนะครับ
ครับ
ขอ ตะเกียกตะกายเข้ามาแล้วก็พารูปนั้นที่พาท่านลงไป ในที่ดินแดนนรกภูมิเนี่ยยื่นพัดสีขาวให้เป็นแฉกๆท่านก็เลยรับแล้วก็
ครับ
ยื่นไปข้างหน้า
ครับ
ไฟที่ร้อนก็ดับลง
ครับ
แล้วก็ผู้คนที่แต่งกายที่แบบเหมือนขอทานหรือว่าเลือดอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมีเสื้อผ้าใส่ก็กราบท่าน
คือไม่ทุกข์ทรมานเหมือนเดิม
ไม่ทุกข์ทรมาน แล้วก็พาท่านมาส่ง
ครับ
ท่านฝันอยู่ตรงศาลา บัวพ้นน้ำเดี๋ยวจะให้ทีมงานถ่ายภาพเก็บไว้
เดี๋ยวจะได้เห็นแน่ศาลา
ว่าเหตุเกิด ในนิมิตทางท่านนะฮะ
บัวพ้นน้ำนะครับ
ครับซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นมาท่านก็ถามผมก็เลยนึกถึงพระมาลัยผมก็ว่าหลวงพ่อครับสงสัยเป็นพระมาลัยเพราะพระมาลัยที่เรารู้กันอยู่ครับ
ครับ
เป็นพระที่เสด็จลงไปนรกได้ องค์เดียวที่เสด็จทุกวันเลย
ครับ
ที่ไปโปรดเปรต
ไปโปรดสัตว์ในนรก
นี่เป็นที่มาแล้วพอนั้น2 เดือนท่านก็ได้รับพัดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่ได้รับพระราชทานมา
แบบเดียวในนิมิตเลย ในนิมิตเลย
คือเป็นสีขาวแล้วก็มีแฉก
ครับเป็นหยักหยัก
เป็นหยักๆนี่คือพัดยศสำหรับพระสายวิปัสสนากรรมฐานด้วยอืมน่าสนใจมากเลย
หยักหยักครับ ครับ ครับเป็นพัดขาว ครับ นั่นผมก็เลยบวชคิดว่าบวช เป็นกุศลถวายครูบาอาจารย์เรา
ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่า
ครับผม
อันนี้โดยส่วนตัวตอนที่เป็นฆราวาสเนี่ย ผมรู้สึกผมเหนื่อย
ครับ
ผมรู้สึกว่า ความทุกข์
อืม
แล้วก็อยากจะพัก
ครับ
อาตมาก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสดีแล้ว
ครับ
ว่าอยากจะพักผ่อน
ครับ
พักจิตนั่นเอง
ครับ
ว่าเห็นความทุกข์ของคนแล้วก็ ผลที่สุดก็คือตาย
อืม
ก็แย่งกันทำไมรู้สึกเบื่อแต่ว่าไม่ได้เบื่อญาติโยมนะที่ยินดีที่จะช่วยเหลือแต่ว่ารู้สึกเบื่อว่า เข้าใจว่าทำไม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยและครูบาอาจารย์หรือพระเกจิอาจารย์เนี่ยท่านพยายามสอน ให้รู้จักคำว่าตัวตน
ครับ
ไม่ได้ให้สอนให้รู้จักคำว่าความได้มาซึ่งความรวย
ครับ
ถูกหวยหรือความสมหวังในความรัก
ครับ
สอนให้รู้จัก
อืม
จิตของเรานั่นเอง
ครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก
ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เอาไปไม่ได้ครับโยม
ครับ
ถ้าโยมเอาบ้านไปด้วยได้ไหมตอนที่ลาสังหาร
ต่อให้จะเป็นร้อยล้านก็ไม่สามารถที่จะเอาบ้านหลังนั้นไปได้
ครับ โยมเอาคนรักไปด้วยได้ไหม
ครับไม่ได้ครับ
มันเอาไปไม่ได้เลยแล้วกว่าที่โยมจะได้มาเหน็ดเหนื่อยไหมต้องกากกรรมกากกรรมก็คือวิบากกรรมกากกรรมทำงานกันไป
ครับ อืม ครับ
อย่างวัวอย่างควาย
อืม
ระหว่างที่ทำงานก็ก่อเกิดอะไรก่อเกิดกรรมกรรมก็คือการกระทำ
ครับผม
ซึ่งอาตมาบอกตลอดว่ามันแก้ไม่ได้นะ
ครับ
คนมาหาอาตมาก็บอกว่าจะแก้กรรม
อื
นั่นแหละคือความเบื่อหน่ายที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
ม
เราเบื่อ
กรรมมันแก้ไม่ได
ครั้บ เบื่อแต่ไม่ท้อที่จะทำหน้าที่
ครับ
แต่รู้สึกว่าเราจะทำยังไงหนอให้คนที่มาหาเราเนี่ย
อืม
เขามีสติ
ครับ
มีสติยังไงเพราะคนที่มาหาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหวังจากอาตมาหรือหวังจากผู้รู้ว่า
ครับ
ขอให้เราพ้นทุกข์ในเรื่องนั้น
ครับ
แต่เราจะทำให้เขายังไงให้เขาเข้าใจ มากกว่าเรื่องที่เขาจะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นยังไง
ครับ ครับ
นั่นก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็เลยนึกถึง
อืม
อยู่ๆมันก็นึกถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
ที่ท่านทรงยืนปางลำพึง
อืม
ครับ มันเป็นที่มาของบัวสี่เหล่า
ครับ
ว่าท่านตรัสรู้เป็นสัมโพธิญาณแล้วเป็นพระพุทธองค์แล้วเนี่ยท่านก็จะทำยังไงหนอให้สรรพสัตว์หรือโลกเนี่ย เข้าใจในธรรมะของท่าน
ครับ
คนก็แบ่งแยกออกเป็นสี่เหล่าท่านเลยเปรียบเปยว่าคนโง่ที่ฟังธรรมแล้วฟังเท่าไหร่ก็ไม่บรรลุเปรียบเสมือน บัวในโคลน
ครับ
บัวที่พ้นโคลนแต่ยังไม่พ้นน้ำก็คือคนที่มีความรู้ขึ้นเล็กน้อย ต้องฟังธรรมหลายๆรอบท่านก็เปรียบขึ้นมา
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะช่วยไงเราต้องช่วยบัวที่ปริ่มน้ำหรือพ้นน้ำขึ้นมา
อืมให้เขาขึ้นมาชูช่ออย่างเต็มที่
ก่อน ใช่ เพื่อที่ บัวเหล่านั้นหรือบุคคลเหล่านั้นจะได้ไปเป็นตัวแทนสืบทอดช่วยเหลือเขาต่อไป
ช่วยเหลือต่อไป
พอผมรู้สึกเบื่อแล้วผมรู้สึกว่าจะทำไงหนอก็นึกถึง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อนี้ก็เลยเริ่มทำใจสำหรับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราเจอ ก็อยากจะฝากไว้ว่า เราต้องดูจิตเรา เราต้องดูจิตเราให้มั่นนะครับว่าดูตัวคำว่าอารมณ์
ครับ
อย่างที่ลมพัดโยมได้ยินได้สัมผัสอย่างเงี้ยครับว่าเดี๋ยวมันพัดมามันเย็นบ้างมันร้อนบ้าง มันหยุดบางทีก็ร้อน
ครับ
บางทีเราก็บ่นว่าโอ้โหทำไมลมมันร้อนจังวะ เนี่ยจิตไปแล้ว
ครับ
ครับแล้วทำไมรวมกันจึงเรียกว่าคำว่าอารมณ์
อืม
คำว่าอารมณ์เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
โยมลองคิดดูว่าโยมลองพูดคำว่าอา
อา
อาไปยาวๆ
อา
อาไหมครับ อาว่าอาแล้วมันรับอะไรครับ
อาครับ อา รับลม
รับลมลมซึ่งมันมีทั้งร้อนหนาว
อืม ครับ
นั่นคือตัวอารมณ์ของเรา
ครับผม
เขาจึงเรียกว่าอารมณ์
อารมณ์
นั่นแหละ
ซึ่งอยู่ภายในจิตใจของเรานี่เองจริงๆเรามีสิทธิ์ควบคุมด้วยใช่ไหมครับอารมณ์
ใช่ เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เพราะอะไร เราไม่มีสิทธิ์สามารถที่จะคุมร่างกายเราได้สังขารของเรา
ครับ
แต่เรามีสิทธิ์ที่จะคุมจิตเราได้
อืม
เพราะจิตนั้นคือตัวเรา
ครับ
ถ้ามองมาแล้วเนี่ยคือจิตของเรานั่นเอง
ครับ อืม
เราปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิงไปไหนอ่ะ มันไม่มีประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่มากระทบความอยากมีอยากได้อยากกินอยากเสพนะครับทำไมถึงเวลานั้นเนี่ยเวลารู้สึกว่าเราอยากเสพกามขึ้นมาแล้วนะครับเราถึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย
อืม
ต้องทำทุกอย่างให้ได้สิ่งนั้นมา
ครับ
นั่นเราแพ้ละ
ครับ
แพ้ก็เป็นกรรมแล้ว
อืม
พอคิดไม่ดีไปใส่ยาเขาไปทุบร้ายเขา แล้วพอบางทีเด็กเกิดมาก็บอกไม่พร้อม
ครับ
ก็ทำแท้งกันนะ
ครับ
แล้วท่านจะโทษใครญาติโยมจะโทษใคร ก็ต้องโทษตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้าสอนสรุปง่ายๆว่าเกี่ยวกับเรื่องจิต ทั้งนั้นเลยจิตของตัวเอง
ครับผม
ว่าทำไมถึงไปกระทบอะไรแล้ว จิตเราร้อนหนาวโกรธเราต้องดูตาเราที่เรามองทั้งตาดำตาขาวหู
อืม
จมูกปากที่เราเคี้ยวอยู่
ครับ
เดี๋ยวก็บอกแล้วโยมเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวที่นู่นไปกินนี่กัน
เริ่มคิดละพอตื่นมาอันดับแรกก็คิดเลย
วันนี้ พอหิวหน่อย ครับพอทำงานเหนื่อยก็เดี๋ยวต้องไปเที่ยวที่นี่เดี๋ยวต้องมากินบาร์บีคิวเดี๋ยวต้องไปกินไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
นั่นน่ะถ้าเราตามมันไม่ทันเราต้องเสียอะไรก่อนเสียเงิน
เสียเงิน
แล้วเงินแต่ละบาทที่เราหามามีคุณค่าไหม
ครับ
เนี่ยเราต้องมีเหตุมีผลพระเจ้าถึงสอนถึงเหตุผลนะโยมให้รู้ว่าที่มาที่ไป
ครับ คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถ
ครับ เจริญพร
ตามจิตเราให้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพร
ตามจิตจับให้เจอแต่ว่า ถ้าเกิดเรายังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้องไปละมันสมมติยังอยากทานอาหารญี่ปุ่นอยู่ทานได้
ไม่ ทานได้ อาตมาบอกว่าไม่ใช่ทานไม่ได้แต่ทานได้แต่ทานให้รู้
ครับ
ทานแล้วพิจารณา
ครับ
ที่พระสวดปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังเนี่ยคือทำไมท่านให้พิจารณาให้พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์พิจารณา4อย่างปัจจัย4เครื่องนุ่งห่มจีวรว่าเราจะคอตอมนี้ของผ้าสามผืนมีจีวรมีสังกติ
ครับ ครับ ครับ
มีจีวรเงี้ยเท่านั้นเพื่อที่ไม่ให้เกิดการยึดติด
ครับ คือ แค่เฉพาะที่เราจำเป็น
แล้วเวลาฉันเพียงแค่อิ่ม
ครับ
หรือฉันเพียงแค่บาตรที่ไปบิณฑบาตเท่านั้น
ครับ ครับ
ไม่มีเกิดความละโมบ
อืม
ซึ่งนั่นคือสิ่งที่คอยพัฒนาจิตเป็นกุศโลบายนั่นเองทีนี้โยมไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรก็ดีเราทานไปเราคิดเดียว
ครับ
กินเข้าไปแล้ว ถ่ายมันไหม
ครับ
รสชาติมีแค่นั้นแล้วมันติดคงติดอาหารญี่ปุ่นตลอดชั่วกาลนานไหม
ไม่นานครับแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้ว
นั่นแหละครับเมื่อเราเสพอาหารเขาเรียกเสพอาหารทางปากเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดการพิจารณาอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ ครับ ครับ
โค้กเป๊ปซี่ขนมของหวานเนี่ย
อืม
เราพิจารณาทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
จิตมันถูกอบรมแล้ว
ครับ
มันจะรู้เองเวลาไปไหนหรือเวลาหิวกันเนี่ย
ครับ
คนที่ผูกปฏิบัติอย่างเงี้ยซึ่งเป็นฆราวาสนี่เนี่ยเขาก็จะมีความพอดี
ครับ
พอความพอดีอานิสงส์ก็เกิด
อื
และโยมคิดดูโยมกัดกินเนื้อกุ้งหอยปูปลาเป็ดไก่ไปตั้งแต่ตัวยังโอ้โหยังไม่เกิดยังมีเลยพ่อแม่ก็กินแล้ว
ม ครับ ครับ
นะครับถ่ายมาทางสายเลือด ทางรก
ครับ
ให้เราฆ่ามันเคี้ยวมันมาเนี่ยถามที่ว่ากี่ล้านชีวิตแล้วโยม
เยอะมากคงนับไม่ถ้วนแน่นอน
ครับแล้วพอเป็นโรคโอ้ยฉันปวดขาฉันปวดคอฉันเป็นอะไรโดนของ
ครับ ครับ
ไปโทษเรื่องนั้นนะแต่ไม่มองกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
ครับ คือคิดไกลจนเกินไป
เราต้องมองว่าเนี่ย ชีวิตสัตว์ก็อยู่ในร่างกายเราเคยทำบุญอุทิศให้มันบ้างไหม
ครับ ครับ
ขณะที่กินน่ะเคยอุทิศกุศลให้กับพวกบรรดาอาหารบ้างไหม
ครับ
เนี่ยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องทำแบบพระโยม มนุษย์ทุกคนหรือสามารถทำได้
ครับ
กินอาหารเนี่ยต่อไปนี้ได้ฟังสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยท่านลองทำดูเวลาก่อนที่จะกินอาหารเนี่ย
ครับ
ลองกำหนดจิตหลับตาแล้วก็ลองแผ่เมตตาว่าบุญกุศลของเราเนี่ยจงสำเร็จกับกุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่พืชผักธัญญาหาร
อืม ครับ ครับ
และผู้ที่มีส่วนกับอาหารมื้อนี้เป็นผู้มีมุคุณได้รับอานิสงส์
ครับ ครับ
และขอให้เขาเจริญรุ่งเรือง
ครับผม
ท่านจะไม่มีโรคภัยเลย
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงต้องสิ่งที่อาตมาพูดตลอดระยะเวลาเนี่ยอาตมา สืบทอดมา7 ปีพุทธศาสนาพูดในรายการของคนเปิดกรรมก็ดีรายการทีวีต่างๆก็ดี
ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าอาตมาเก่งหรือว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสัจธรรม
ครับ ครับ
สิ่งที่พูดมันเป็นสัจธรรมไม่ได้เป็นของอาตมา
สัจธรรม
สัจธรรมไม่ได้เป็นของพระพุทธเจ้า
ครับ
พระพุทธองค์เนี่ยท่านไปค้นพบ สัจธรรม
อืม
ธรรมะที่เป็นไปตามความเป็นจริง
ครับ
ซึ่งเกิดแก่เจ็บตาย
มันเกิดขึ้นจริงมันมีอยู่จริง
เป็นของธรรมชาติมีอยู่จริง
ครับผม
นั่นเองจึงมั่นใจอาจารย์พูดว่า
ครับ
ถ้าทำอย่างที่อาตมาพูดแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ได้รับผลนั้นและรู้เอง
ครับผม ครับผม
เป็นปัจจัตตังเอง
ครับ นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับ
เจริญพร
เรื่องราวของธรรมะนะครับไม่ได้อยู่ไกลตัวเราจนเกินไปนะครับจริงๆอยู่รอบตัวเรานี่เองนะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาและเข้าใจได้ง่ายนะครับเพราะว่าธรรมะนั่นก็คือเรื่องราวของธรรมชาตินั่นเองเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ